วันนี้นวดด้วยยาน้ำมันเหลือง ซื้อมาก็ขวดเป็นร้อยนั่นแหละ แต่นวดดีนะ ไอ้ที่มันเป็นสีเหลืองๆนี่ก็เป็นพวกไพลบ้าง แล้วก็มือนวดก็คนเดิม แต่วันนี้เราจะพิเศษอย่างนี้ นี่พิเศษ พิเศษคืออะไร มันไม่มีอะไรมากไปกว่า คือเราเป็นสว ความจำมันก็จะค่อยๆเลอะเลือน ถ้าเราไม่ฝึกสมองเราไว้เสมอ เราก็จะเป็นอัลไซเมอร์ นี่คือวิธีป้องกัน อ้าว เขาอุตส่าห์ทำการบ้านมานะ นี่ เราจะเรียกว่าคุณหมวย เอ้ย จะเรียกคำว่าครูหมวยก็ไม่ได้ คุณหมวยก็ไม่ได้
Can sweat here.
จะเรียกว่าอะไรดีเนาะ ที่เขาเอาไปผวนแล้วมันไม่ดีอ่ะ เขาจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย น้องหมวย น้องหมวย จะพูดเรื่อง
General question, general talking.
General อ้าว emergency ไม่ใช่เหรอ จะมา general ตอนไหน
Any word, any word.
อ้าว ว่าต่อไป ว่าต่อไป เขาอุตส่าห์ทำการบ้านมาเนี่ย เขามีความรู้คับแก้ว เราก็ทำให้ความรู้ที่คับแก้วของเขาเนี่ย ให้ออกมาบ้าง มันจะได้ไม่กระทั่งล้นแก้ว ไม่กระทั่งล้นแก้วนะ เหมือนกับชาเนี่ยมันจะต้องพอดีกับแก้ว ถ้าชาล้นแก้วมันเป็นอย่างไร อันนี้เป็นคติความ เป็นเซน เซนเขาได้กล่าวถึงเรื่องชาล้นแก้ว อ่ะ อันนี้เอาพอดี อ้าว หมวย ต่อว่ายังไงจ๊ะ เอานวดไปด้วย
Your nationality?
แปลว่าอะไรจ๊ะ แปลว่าอะไรจ๊ะ
You want Thai, Thai, talk to Thai. You want talk to Thai?
To Thai อ๋อ จะ
สัญชาติของคุณคือสัญชาติอะไรคะ
อ้าว อ้าว สัญชาติไทย สัญชาติไทย
Only ไทยเลยเท่านั้นหรือว่านี่
เอาไทย เอาแล้วว่าไงต่อ
โอเค
เออ What is your nationality เหรอ อ๋อ แปลว่า ต้องสำเนียงมันจะต้องเป็นยังไง What is your nationality แปลว่าสัญชาติอะไร คุณสัญชาติอะไร คำตอบก็คือ ต้องตอบว่า มันตอบไทยแลนด์ไม่ได้ เพราะไทยแลนด์มันเป็นคำนาม เป็นประเทศ เราต้องตอบว่า Thai people ถูกไหมคะ
ไทย
Thai people อ๋อ ไม่ใช่ไทยแลนด์ คนละ คนละ คือไทย โอเค คำถามที่สองบอกว่าอะไร What is the color that โห ยาวจัง
That you know of the rainbow?
โอ้ rainbow อ๋อ rainbow มันก็รุ้งอะสิ รุ้งเจ็ดสีเหรอ โอ้ ประโยคยาว
Seven
เออ เนี่ย เขา What is the color that you know of the rainbow? Rainbow seven colors. เออ โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
How many hours a day?
How many hours a day? ต่อ เฮ้ย วันหนึ่งมันมี
One day,
24 hours 24 hours 24 ชั่วโมง เอ้ย หมวย
How old are you? Answer.
โอ้ย
Example.
นี่จะบอกให้ How old are you? เขา ฝรั่งมันยังสงสัยเลยว่า ทำไมคนไทยมันชอบถามจังเลย ชอบสอนด้วยประโยค How old are you? How old อยู่นั่นแหละ เออ มา ฝรั่งเขาไม่ตอบนะ เขาไม่ค่อยชอบตอบหรอก เป็นอะไรส่วนตัว แต่โดยเฉพาะตัวของดิฉันเนี่ยนะคะ แทบจะไม่มีวันไหนเลยเขาไม่ถามอายุ ถามจัง เออ เรารู้นะว่าเขาคิดอะไร เขาจะถามว่า อุ้ย นี่แก่ขนาดไหนแล้ว ไม่ใช่ว่าถามว่า อุ้ย นี่เด็กขนาดไหน เว้นคำถามนี้ไม่ตอบ เออ
89 years.
เอ้ย ไม่ตอบ อันนี้ Would you like to be? Would you like to be?
Would you like to be?
แปลว่า เออ ชอบอะไร ชอบอะไรอะเหรอ
คุณอยากเป็นอะไร
โอ้ ไม่อยากเป็นอะไรอะ อยากจะเป็นคนอะไรดี
คุณชอบอะไร
เออ อ๋อ เรื่องชอบเหรอ แหม มันชอบหลายอย่าง ตอบไม่ได้หรอก โอ้ ไพลอต เป็นนักบินไม่เป็น มันเกินไป เออ ไม่เป็น อ่ะ ถ้าจะชอบจริงๆ
How many weight do you are?
How many weight do you โอ้ยถามอายุ ถามน้ำหนักอีก <laughs> เท่าไหร่ดี
65 กิโลกรัม
65 six โอ้ยต้อง65เอ้ยทำไมเดาถูกอ่ะ ประมาณนั้นเลย เออ
How long did you sleep
How long did you sleep today? อ๋อ About 6 hours, 6 hours. เออเอาต่อไป Your number that you like number อ๋อ ชอบเลขอะไรเหรอเออมันก็เลขไอ้ที่ชอบมันก็ต้องเลข nine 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 เลขเนี้ยเป็นเลขดาวเกตเออ
Number nine
number nine เออเรา
Number
number nine พอพอเอาเออ
Number 4 Nine.
เออเอาอีกประโยคนึง
Number 9.
บอกว่า The color is pink that
The color is pink.
That
That mean of the day in one week.
of the One week อ๋อโอ้แปลว่า สีชมพูนั่นน่ะ มันคืออะไรคะมันก็เป็นอังคารสิ
One week อ่ะ
เออ
Order a ladybug.
มันหมายความว่ายังไง
Color the red are order
เออ
A ladybug.
โอเค